และนี่คือ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบ รับจบที่วทอ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบ รับจบที่วทอครับสำหรับใน EP นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ได้รับความสนใจจากทั้งบุคลากรภายในบุคลากรภายนอกนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อการพัฒนาศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของบุคลากรเองหรือของคนผู้ที่สนใจนะครับหน่วยงานนั้นคือหน่วยงาน 3L นะครับผมติดไว้ตรงนี้ก่อนละกันว่า 3L คืออะไรนะครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นะฮะที่ดูแลทางด้านนี้มาอธิบายดีกว่านะว่า 3L คืออะไรนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นขอรบกวนอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับผมดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรรถสิทธิ์วงษ์เจริญนะครับเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ 3L นั่นเองนะครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์โอ
ได้ครับ
นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝ่ายการพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เรียกว่า 3L นะครับหน่วยงานนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับ
หน่วยงานนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นแนวคิดที่คณบดีนะครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์เราเนี่ยโดยปกติอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะ มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วในด้านอุตสาหกรรม
ครับผม
จะได้ทำงานร่วมกับ ฝ่ายอุตสาหกรรมอยู่แล้วใช่
ภาคอุตสาหกรรม
ทีนี้คณบดีก็จะอาจจะมองเห็นว่า ยังมีอาจารย์เรากลุ่มใหม่ๆที่เขาอาจจะยังไม่มี connection นะครับหรือเขายังไม่มีอุตสาหกรรมที่รองรับเขานะครับแต่เขามีความรู้ความสามารถนะครับเขาอาจจะเป็น
อืม
คนหนุ่มไฟแรงหรือสาวไฟแรงเพิ่งจบมาใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งมีวิชาติดตัวนั่นเองก็อยากจะเอาความรู้เนี้ยมาถ่ายทอด
อืม อ่า
นะครับให้กับคนทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาของเรานะครับเพราะว่าปกติเราก็เรียนอยู่แล้วเขาก็ถ่ายทอดความรู้กับนักศึกษาอยู่แล้วแต่ทีนี้เราอยากจะ
ครับ
ถ่ายทอดไปยังคนที่ ต้องการรู้เพียงบางอย่าง
แค่บางหัวข้อบางเรื่อง
ใช่บางหัวข้อเขาอาจจะอยากรู้เพิ่มเติมนะครับนั่นเองเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างเช่น
ครับ อืม
รถไฟฟ้าอย่างเงี้ย บางทีเขาไม่มีความรู้เรื่องรถไฟฟ้าเลยแล้วก็มีอบรมด้านรถไฟฟ้าให้เขา ว่า รถไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับความปลอดภัยเป็นยังไงนะครับถ้าเกิด
ครับ
เหตุขึ้นนะครับไฟดูดไฟอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงนั่นเองซึ่งอาจารย์ของเราก็จะมีความรู้ความสามารถด้านนี้ก็จะสามารถ
อืม
ถ่ายทอดความรู้ความสามารถด้านนี้ให้กับทางผู้ที่เข้าอบรมได้ด้วยนั่นเองนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงการอบรมเนี่ยครับพี่โอครับ ลักษณะการเข้ามาเรียนในหลักสูตรของ 3L เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนการเรียนในห้องเรียนหรือว่าจะเป็นการเรียนเหมือนแบบเป็นการอบรมธรรมดาทั่วไปเนี่ยแต่แตกต่างจากการเรียนปกติในห้องเรียนไหมครับ
ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับเนื่องจากเราไม่ได้เน้นวิชาการไม่ต้องมาเช็คชื่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราเน้นคนที่ต้องการความรู้จริงๆที่เรา
คือเหมือนเข้ามาเรียนตามความสนใจ
ใช่ตามความสนใจนะครับ
อืมครับ
แล้วก็บรรยากาศก็คือก็เป็นกันเองนะครับซึ่ง
เหมือนกันการพูดคุยกัน
พูดคุยปกติ อาจารย์เราได้ให้ความรู้ไปนะครับก็สามารถถามตอบกันได้เลย
อ่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้
ครับ
เผื่อเขาต้องการทราบ สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่มันนอกเหนือจากที่อาจารย์พูดอาจารย์ก็สามารถให้ความรู้เขาเพิ่มเติมได้
อืม ครับผม
เช่นเดียวกัน
นะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองไม่ออกนะครับว่าแล้วใครล่ะครับที่สามารถเข้ามาเรียนในหลักสูตรต่างๆเหล่านี้ได้บ้างนักศึกษาเข้ามาเรียนได้ไหมนะฮะหรือเป็นบุคลากรข้างนอกเข้ามาเรียนได้ไหมนะครับ
นั่นเอง จริงๆแล้วใครก็ได้นะครับสามารถมาเรียนได้หมดเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาสมมุติว่านักศึกษาอาจจะเรียนเครื่องกลนะครับแต่เรามีอบรมเกี่ยวกับพวกไฟฟ้ากำลังอะไรเงี้ย
อืมครับ ครับ
นักศึกษาเครื่องกลอาจจะมีความสนใจด้านไฟฟ้ากำลัง
อา
เขาก็เอ้ยเข้ามาอบรมได้
ก็เข้ามาอบรมได้ อืมครับผม
ว่าเอ้ย ความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้ากำลังเป็นยังไง ก็สามารถทำได้หรือนะครับบุคคลภายนอกอาจจะเป็นวิศวกรที่จบไปแล้วนะครับ มีหัวข้อที่เขาได้ทำโปรเจกต์ได้รับมอบหมายงานพอดีเขาก็อาจจะ
อา
สมัครเข้ามาเรียนนะครับสมัครเข้ามาอบรมนะครับนั่นเอง
ครับ หรือก็เป็นบุคคลภายนอกที่แบบสนใจในหลักสูตรเนื้อหาตรงนี้ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่ครับใช่ครับ คนทั่วไปบุคคลภายนอกหรือบุคคลภายในก็ได้ที่ต้องการความรู้นั่นเอง
ก็ได้หมดเลย เอาแค่ว่าเป็นคนที่เป็นคนที่สนใจใน topic ที่เราเปิดณตอนนั้นไม่ว่าคุณจะมีสถานะเป็นอะไรเป็นคนบุคคลภายในเป็นภายนอกเป็นนักศึกษาคุณสามารถเข้าร่วมได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ อา หลังจากที่พี่โออะครับทำหลักสูตรมาหลายๆหลักสูตรแล้วเนี่ยครับมีหลักสูตรไหนที่เรารู้สึกแบบโอ้โฮภูมิใจเป็นพิเศษไหมครับ
ก็
เราเล่าให้ฟังหน่อย
ภูมิใจทุกๆหลักสูตรแหละครับแต่ว่าที่จะภูมิใจหน่อยก็คือเป็น หลักสูตรที่เกี่ยวกับพวกความปลอดภัยเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารถไฟฟ้า
มีการใช้งานแพร่หลายมาก
ในบ้านเราใช้งานแพร่หลายมากนะครับ
ใช่ครับ
จำนวนรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับแล้วก็บริษัทจากจีนก็เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยเยอะนะครับซึ่งมีคนสนใจสมัครเข้ามา เยอะมาก
อา
นะครับ คอร์สอบรมเนี่ยประมาณสัก300กว่าคนได้ก็สามารถติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ของวทอเราได้เลยนะครับเราก็จะมีทั้งเว็บไซต์และก็เพจของวทอและก็คือ
อา
CIT นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถสมัครเข้ามาได้เลย
ครับผม
คนสมัครเข้ามาเยอะมากแล้วก็ ทั้ง onsite และออนไลน์นะครับซึ่ง onsite เราก็จะจำกัดนิดนึงเพราะว่าด้วยห้องประชุมของเราพื้นที่มันอาจจะไม่เยอะตามความต้องการของคนนะครับเราก็จะทำเป็น2ระบบก็คือทั้ง
พื้นที่ใช่ไหมครับ
onsite ที่มหาลัยเองแล้วก็ทั้งระบบออนไลน์ก็คือถ่ายทอดสดเลย
อา โอเค ครับผม
นะครับให้คนที่แบบพอมีเวลาแต่ว่าไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับเราเอื้อประโยชน์ให้กับ ท่านผู้อบรม
อา
ทุกท่านนะครับที่สามารถอบรมได้นั่นเองนะครับก็คือ
โอเคครับ เราจะถามเลยว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาเดินทางมาคือเรามีระบบออนไลน์นะครับสามารถอบรมออนไลน์ได้เลยคุณอยู่ที่บ้านคุณอยู่ที่ทำงานคุณสามารถอบรมได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับระยะทางหรือการเดินทางไม่เป็นปัญหาแล้วตอนนี้
ไม่เป็นปัญหาด้วยนะครับ
นะครับผม พอพูดถึงคอร์สอบรมนะครับเชื่อว่าทาง
ครับ
3L เนี่ยจัดคอร์สอบรมที่แบบค่อนข้างหลากหลายตลอดทั้งปีนะครับในมุมในพี่โอมมองว่าไงบ้างครับเกี่ยวกับทักษะหรือคอร์สแบบไหนที่มีความจำเป็นสำหรับคนในยุคนี้นะครับ
อืมจริงๆแล้วเรามองคอร์สตามแผนพัฒนา นะครับเศรษฐกิจของชาติเลยนะครับ
ครับผม
ว่าอะไรเป็นอุตสาหกรรมแบบสนับสนุนอะไรเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแบบ ยุคใหม่
อ่า
นั่นเองนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยุคใหม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเซมิคอนดักเตอร์
ครับ
นะครับยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้ววทอเราอ่ะมี ภาควิชาหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับด้านวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะไปจีบนะครับอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถแต่ละด้านแต่ละด้าน
อืม ครับผม มาถ่ายทอด
มาถ่ายทอดนะครับบางทีอาจารย์เขาไม่กล้า
ความองค์ความรู้พวกนี้
เราก็จีบเลยนะครับเรารู้ว่าเขามีความสามารถ
อ่า ครับผม
เราก็จะจีบให้เขามาให้ความรู้นะครับกับผู้อบรมนั่นเองนะครับ
ครับผมแล้วหลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะครับว่าของเราเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราก็จะพูดเกี่ยวกับmention ถึงภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างวทเองเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่เราผลิตนักศึกษาผลิตบุคลากรผลิตบัณฑิตที่เป็นบัณฑิตที่เป็น hands on นะฮะลงมือปฏิบัติแล้วเพื่อตอบโจทย์ตอบรับกับภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นคอร์สต่างๆเนี่ยเราก็จะมองถึงสิ่งที่มันตอบโจทย์กับภาคอุตสาหกรรมทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
ใช่ครับ อุตสาหกรรม ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่โอพูดเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเราก็จะมีคอร์สอบรม 3L ที่ค่อนข้างไปในทางที่จะตอบโจทย์กับภาคอุตสาหกรรม
ใช่
นะครับอย่างที่พี่โอเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
ถูกครับ
นะครับ ทีนี้ พอพูดถึงตรงนี้ครับทาง 3L มีแผนที่จะพัฒนาหลักสูตรพัฒนาลักษณะการอบรมในทิศทางยังไงบ้างครับ
ณตอนนี้นะครับเราก็พัฒนามาในระดับหนึ่งแล้วนะครับเรามีทั้ง Line OA ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารแชทหาทางเราได้แล้วก็มีทางเพจของ CIT เองหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของวทอเราเองนะครับซึ่งเป็น
ครับผม
3L เลยนะครับซึ่งคลิกลิงก์เข้าไปก็จะเป็นเว็บของ 3L ซึ่งปัจจุบันนี้เว็บของ 3L กำลังพัฒนาที่จะ นำวิดีโอที่เคยอบรมแล้วนะครับเอาไปวางไว้ข้างในเพื่อที่จะเป็นคล้ายๆกับ
ลง
Skill Lane นะครับที่อบรม
ให้เข้าไปดูได้
ใช่เข้าไปดูได้
ครับ
คอร์สบางคอร์สก็จะเป็นคอร์สฟรีนะครับบางคอร์สก็จะเป็นคอร์สเสียตังค์นั่นเองนะครับก็ตามหัวข้อหรือตามความสามารถของอาจารย์แต่ละท่านนั่นเองนะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดไปเพื่อที่จะเข้าถึงผู้อบรมได้ง่ายขึ้นเพราะว่า
อืมเยี่ยมเลยครับ
คอร์สอบรมบางอย่างนะ มันก็ต้องเข้ามา onsite โดยเฉพาะอย่างเดียวเพราะมันอาจจะมีการปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นพวกเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติ
ครับผม
การเขียน PLC อย่างเงี้ยเราก็จะมี
อืม
device หรือว่าอุปกรณ์ให้กับผู้อบรมได้ใช้นะครับแต่ถ้าเป็น
อ๋อคือเหมือนได้ลงมือปฏิบัติด้วยเลยตรงนั้น
ใช่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิศวกรที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมจริงๆเขาก็จะมาเรียนแต่ถ้าเป็นคอร์สที่แบบมีทั้ง
ครับ อืม
onsite และออนไลน์นะครับเราก็อาจจะเป็นแค่แนวทางหรือเป็นทฤษฎีนะครับเป็นแนวปฏิบัติในการคำนวณให้เขาได้ทราบนั่นเองนะครับผม
ครับ อืมครับคือจริงๆแล้วหลักสูตรเนี่ยจริงๆค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็เน้นไปทางในเรื่องของการ
ใช่
up skill re skill นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับแล้วสนใจที่อยากจะกลับมา
Reskill
up skill re skill ในหัวข้อต่างๆนะครับจริงๆลองติดตามดูได้นะครับว่าในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเนี่ยเรามีคอร์สไหนเปิดบ้างนะครับถ้าสนใจก็สมัครเข้ามานั่งอบรมกับเราได้นะครับหรือถ้าทางภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือบุคคลมีความต้องการที่จะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
up skill re skill
ก็จัดเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเลยเลยครับ
ในหัวข้อไหน นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถตอบโจทย์ให้ได้ก็มาพูดคุยกันได้
ถูกต้องครับ
นะครับเผื่อเราจัดตรงนี้ให้ได้นะครับเราก็จะยินดีมากๆเลยนะครับทีนี้สุดท้ายแล้วครับพี่โอครับให้สรุป สิ่งที่เป็นตัวตนของ 3L นะครับให้ผู้เรียนรู้ในคำ3คำ
สามคำ
ขอ3 คำให้ 3L
ขอสามคำสามคำก็เป็น up
up
re
re
im
im
ครับผม
อธิบายนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อธิบายนิดนึงนะครับ up ก็คือ up skill
up skill โอเค
up skill หมายถึงเราไม่มีความรู้ด้านนี้
อ่ะฮะ
เรามา up skill ตัวเองให้มีทักษะความรู้มากขึ้น
ให้มันมากขึ้น
นะครับส่วน re skill ก็คืออาจจะเป็นคนที่เคยเรียนมาแล้ว
อาจจะหลงลืมไปแล้วระยะเวลานานมาก
อาจจะหลงลืมมาแล้ว นะครับเราก็สามารถเอามา reskill ตัวเองใหม่ได้เพื่อที่จะไปต่อยอดในงานของเราได้
อ่า โอเค ครับผม
นะครับเชื่อว่านักศึกษาหลายๆคนนะครับที่เรียนผ่านไปนะครับออกไปทำงานแน่นอนครับเราเรียนวิชาหลากหลาย
อ่า
พอทีนี้ถึงเวลาที่จะต้องทำงานนะครับได้รับงานมอบหมายจากทางบริษัทซึ่งเราลืมเนื้อหานั้นไปแล้วเราก็สามารถกลับมา reskill ที่มหาลัยได้ นะครับ
ไม่เสียหายไม่เสียหาย
ไม่เสียหายไม่เสียหายครับ
มหาลัยยินดีต้อนรับ
ถูกต้องครับเพราะนักศึกษาหลายๆคนก็ยัง ไลน์ inbox มาหาอาจารย์ถามคำถามที่มันตอบไม่ได้นะครับ
โอเคถ้างั้นถ้าเกิดยังรู้สึกว่าแบบยังไม่มั่นใจกลับมา
ใช่
reskill กับเราได้
ใช่ครับแล้วก็คำสุดท้ายก็คือ
ครับผม
im นะครับก็คือ
ครับ
implementation ก็คือการนำไปปฏิบัติจริง
อืม อ่า
นะครับในงานของเรานั่นเองนะครับซึ่ง 3L จะตอบโจทย์ ทุกอย่างนะครับ เราสามารถเอาไปปฏิบัตินะครับตามหลักของวทอของเราได้ก็คือคำว่า
อ่า
hands on นั่นเองนะครับ
hands on โอเคครับ
เราถือ hands on เป็นสำคัญเนื่องจากเราต้องการได้รับการปฏิบัติจริงๆนะครับเอาไปใช้งานได้จริงๆ
อ่า ต้องเอาไปใช้ได้จริงๆในภาคอุตสาหกรรม
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
นะครับโอเควันนี้เราก็ได้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับทางด้าน 3L นะครับรวมถึงใครนะฮะที่สนใจอยากจะมา up skill re skill นะครับแล้วก็สามารถเอาไปปฏิบัติได้นะฮะเอาไปจริงๆนะครับก็สามารถติดตามได้นะฮะทางเพจของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับหรือติดต่อสอบถามมาได้เลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้หรือถ้าเกิดต้องการให้เราทำคอร์สนะฮะที่ตอบโจทย์กับภาคอุตสาหกรรมลองมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับแล้วก็ยินดี จัดให้ได้เลยนะเพราะว่าเรามีบุคลากรที่ค่อนข้างหลากหลายสาขา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเตรียมพร้อมตอบรับได้แน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พบกับ EP ต่อไปนะฮะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องไหนเกี่ยวกับวทอนะครับลองติดตามดูนะครับกับ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบรับจบที่วทอครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ และนี่คือ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบรับจบที่วทอ.